สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ฮอร์โมนในรูปแบบของสเปรย์นะคะ เป็นของยี่ห้อช่องามนะคะ 4 สูตรยอดฮิตยอดนิยมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าแต่ละสูตรนะคะช่วยในเรื่องอะไรกันบ้างนะคะ ค่ะมาที่สูตรแรกนะคะ เป็นสูตรสีเขียวนะคะ เป็นบำรุงใบบำรุงต้นนะคะเร่งต้นนะคะทำให้ใบใหญ่ใบหนานะคะ เหมาะสำหรับกล้วยไม้ไม้ดอกหรือไม้ประดับทั่วไปนะคะ สูตรที่2นะคะเป็นขวดสีชมพูนะคะ สูตรนี้เหมาะสำหรับบำรุงดอกนะคะเร่งสีเปิดตาดอกนะคะทำให้สีสวยสดนะคะ ก็คือใช้ได้กับพวกกล้วยไม้ไม้ดอกไม้ประดับทุกชนิดเลยค่ะ ค่ะต่อมาเป็นสีที่3นะคะ เป็นสีเหลืองนะคะ ตัวนี้นะคะก็เหมาะกับกำจัดเชื้อรานะคะ แบคทีเรียโรคพืชต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรคใบด่างโรคราใบจุดนะคะโรคราน้ำค้างนะคะ ก็คือยังใช้กับพวกไม้ดอกไม้ประดับแล้วก็พืชผักผลไม้ได้เช่นกันค่ะ และต่อมานะคะเป็นสูตรที่4 สูตรสุดท้ายนะคะ เป็นขวดสีฟ้านะคะ ตัวนี้จะเหมาะกับกำจัดพวกไรแดงหนอนเพลี้ย แล้วก็ศัตรูพืชต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยแป้งเพลี้ยกระโดดนะคะ หรือว่ามดคันไฟนะคะ
วิธีการใช้นะคะ คุณลูกค้าสามารถเขย่าแล้วก็ฉีดพ่นได้เลยนะคะ และนี่ค่ะสูตรพิเศษนะคะ แถมฟรีหัวเชื้อฮอร์โมนสูตรเข้มข้นเพิ่มอีก 1 หลอดนะคะ เมื่อคุณลูกค้าใช้ฮอร์โมนในขวดหมดแล้วนะคะ สามารถนำหัวเชื้อตัวนี้นะคะ เทเข้าไปในขวดนะคะ แล้วก็ผสมกับน้ำ 500 ml นะคะ สามารถใช้ฉีดพ่นได้อีก 1 ขวดเลยนะคะ หากคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถสอบถามเพิ่มเติม หรือว่าจะสั่งซื้อนะคะ ทางร้านจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ที่ท้ายคลิปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ